สวัสดีครับสาวกกิเลนผยองทุกคนนะครับเราเจอกันในวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนั่นก็คือวันวิสาขบูชาคิดว่าหลายๆครอบครัวนะครับคงจะได้ไปเวียนเทียนกันมาแล้วนะฮะ วันนี้ผมมีภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราเมื่อครั้งที่ไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่และระหว่างทางที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายเพื่อทำศึกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกกับทีมเชียงรายยูไนเต็ดนั้นนักเตะของเราก็ได้มีโอกาสแวะที่วัดร่องขุ่นนะครับ วัดชื่อดังของจังหวัดเชียงรายเขาล่ะครับ ซึ่งนักเตะหลายต่อหลายคนขอร้องกับทางสโมสรว่าไหนๆก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วน่าจะที่จะแวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงรายบ้างก็ดีนะครับทางสโมสรของเราก็เลยจัดให้ครับนี่เป็นภาพของบรรดานักเตะของเราระหว่างที่ตื่นเช้านะครับ และก็ กำลังจะนั่งรถเพื่อย้ายจากจังหวัดเชียงใหม่ไปจังหวัดเชียงรายครับ งานนี้นะครับเราจะได้พี่โก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็พี่ดำอานนท์สังสะน้อยเป็นไกด์ครับ
เคยมาใช่ไหมครับ
เคยมาครับเคยมา
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งครับกับเพื่อนๆครับกับที่บ้าน
สวยมาก
มาเนี่ยเด็กมันต้อง
ทำไมจะเข้าวัดแล้วทำไมมันร้อนงี้อะพี่
ทำไมวะ
โอ้ย
นี่กำลังเข้าวัดครับ ดำทำไมมันร้อนๆงี้วะ
มัน
ฮะ
มันเป็นเพราะแดดเปล่า
ร้อนเปล่า ทำไมมันร้อนตองร้อนป่ะ
ร้อนแดดพี่
นั่นแน่ คือกวินเขาจะเป็นนักบอลที่แบบทำตัวไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ
ครับยังไง
จะใส่เสื้อคนละสีกับนักบอลอะไรเงี้ยคือแบบ จะทำให้เด่นเข้าไว้ครับ
<laughs>
นี่ครับประตูมือหนึ่งในเมืองไทยครับประตูจอมเซฟจริงๆดำประตูจอมเซฟ
อ่าครับ เซฟจุดโทษเหรอครับ
เซฟตังค์
ไม่ก็ไม่รู้ว่าสองพิธีกรของเราจะรอดไหมล่ะครับสำหรับการพาทัวร์วัดร่องขุ่นในครั้งนี้ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครมาเยี่ยมเยียนจังหวัดเชียงรายต้องแวะมาที่วัดแห่งนี้ ทุกๆคนนะครับด้วยศิลปะ ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับที่เป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้นะฮะต้องบอกว่าเห็นกระตาเนี่ยสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งเซสเลมันเองยังอึ้งนะครับถึงความสวยงามของวัดแห่งนี้ฮะ
ตอนนี้เรามีข่าวดีครับเรื่องอานนท์ครับ ตอนนี้ก็ สี่เดือนแล้วครับ
ครับ แล้วไกด์ของเราครับก็
สี่เดือนแล้วตอนนี้สี่เดือนแล้วสี่เดือนแล้ว
ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากมายนะฮะนอกจากถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับแม่
อีกประมาณอีกสี่เดือนก็จะก็จะ
<laughs> คิดไม่ผิดจริงๆครับที่เลือกสองคนนี้
ไหนไม่อาถ่ายให้ เอา
ก็เนื่องจากความสวยงามของวัดแหละครับคุณผู้ชมก็ทำให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนหรือมาไหว้พระที่นี่นะฮะต้องแชะรูปไว้เป็นที่ระลึกกันเกือบจะทุกคนเลยล่ะครับ <laughs> แม้ว่าจะเคยมาแล้วนะครับพี่โก้ดัสกรทองเหลามาครั้งนี้ก็ยังเก็บภาพไว้อีกเช่นเคยครับ นี่ให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรม ศิลปกรรมนะฮะ ของ ชาวล้านนานะครับ ที่อาจารย์เฉลิมชัยเป็นผู้ บรรจงสร้างขึ้นมาครับคริสเซียและอาบูก็ เก็บภาพไว้เป็น ที่ระลึกด้วยล่ะครับ
สบายใจแล้วสบายใจ
นี่ครับพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาเจ้าของพื้นที่นะฮะก็บอกเพื่อนๆทุกคนว่า ให้เดินไปทางไหนออกทางไหนนะครับเพราะว่าที่นี่ด้วยพื้นที่ไม่กว้างมากนะครับ ก็จะมีทางเข้าออกทางเดียวนะฮะ ระหว่างทางเดินนะครับก็จะมี ศิลปะนะฮะที่ทางอาจารย์เฉลิมชัยต้องการจะสื่อให้กับผู้เยี่ยมชมได้ซึมซับกันนะครับ อืม พอเดินเข้ามาใกล้ๆจะเห็นถึงความสวยงามของวัดร่องขุนมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม สีขาวของวัดเนี่ยครับเวลาสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหยังกับอยู่บนสวรรค์นะฮะ
เออแว่น
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่นักเตะของเราก่อนจะทำการแข่งขันก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระนะครับรวมไปถึงโค้ชคาลิสโตของเรานะฮะก็ได้เข้าไป
แว่นดีมากเลย ไม่ใช่แว่นตัวเอง
สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในวัดด้วยเช่นกันนะครับ นี่ครับเนื่องจากว่าด้วยภายในนะครับทางเจ้าหน้าที่ของวัดไม่อนุญาตให้เราบันทึกภาพได้นะฮะผมก็เลยเอาภาพนิ่งมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับถึงความสวยงามของบริเวณภายในโบสถ์นะฮะ ก็จะมี ภาพวาดนะครับซึ่งเป็นฝีมือของอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะ ก็นับเป็นเรื่องดีครับที่นักเตะของเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนและไหว้พระที่วัดร่องขุนครับคุณผู้ชม
อ้าว ไกด์
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพอเข้าไปละสวยงามสมคำล่ำลือไหมฮะ
สวยงามสวยงามสมคำล่ำลือครับผมไม่เคยมา
ครับ
เคยมาครั้งแรก
เออ
ก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขา ใช้อะไร เหมือนกับ มันไม่เหมือนวัดกันในกรุงเทพครับ คือมันสวยมันสวย
เออ อืม
สงสัยมันเหมือนกับ อะไรเขาเรียกอะไรแบบฉบับล้านนาเปล่า
เออ
ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ประวัติเหมือนกัน
ครับ
แต่ไกด์ดัสกรหายไปไหนครับ
<laughs> ไปแล้วครับร้อน
ประจำครับ คนนี้ชอบหาย
<laughs>
หายตัวได้ตลอด
อ่า